สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุม 16-31 กรกฎาคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีกุม 15 วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะชาวราศีกุม ช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักนะคะดาวศุกร์เนี่ย ในช่วงของปลายเดือน ดาวศุกร์จะย้ายนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ บางท่านนะคะต้องบอกก่อนว่าบางท่านก็อาจจะมีโอกาสนะชาวโสดเนี่ยบางท่านนะต้องบอกก่อนว่าบางท่านอาจจะได้พบรักทางไกลรักต่างถิ่นแดนไกลได้ นะคะรวมไปจนถึง บางเคสก็อาจจะได้คนเก่าๆคนรู้จักเก่าๆเข้ามาด้วย นะคะในช่วงของปลายเดือนนี้ส่วน คนที่มีปัญหาความรักเนี่ยก็ระวังสักหน่อยหนึ่งเนาะ บางทีมันอาจจะเหนื่อยนะคะ บางทีเราอาจจะเหนื่อยกันอารมณ์ร้อนใส่กันไม่เข้าใจกันแล้วก็ระวังปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับด้วยนะคะก็ระวังสักหน่อยหนึ่งก็ดี ส่วนคู่รักครอบครัวเนี่ย คู่รักครอบครัวจริงๆแล้ว นะคะ จะมองว่า ดวงคู่ได้ตำแหน่งมหาจักรนะได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่17กรกฎาคมคู่ก็ต้องย่อมส่งเสริมนะคะย่อมส่งเสริมไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสนะคะ ก็ต้องส่งเสริมต่อกันแต่ก็ระวังนิดนึงในเรื่องของอะไรสุขภาพด้วยนะคะระวังหน่อยนึงหรืออาจจะหมายถึงอะไรล่ะอาจจะหมายถึงอาจจะต้องมีเหตุในเรื่องของการเงินการทองค่าใช้จ่ายการเงินการทองค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องการปลูกบ้านสร้างบ้านต่อเติมบ้านนะคะอะไรต่างๆนานาได้ทั้งนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวกุม ความรัก ครึ่งเดือนหลัง โอ้ชาวกุม ตัวเองอาจจะมีในเรื่องของ การมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่า หรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าใครมีปัญหาในสายงานถ้าใครมีปัญหาในสายงานคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะใครที่มีปัญหาสายงานหรือคุณกำลังจะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆด้วยเพราะว่าปลายเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณคือดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร นะคะซึ่งส่งผลดีกับคุณมากๆในเรื่องของงานความก้าวหน้าในงานคาดหวังงานว่างงานก็ต้องได้งานนะก็ต้องได้งานด้วยเช่นกัน หรือบางท่านคาดหวังกับใครคาดหวังกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีโอกาสด้วยนะคะคาดหวังกับผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนใครจะลงใครจะทำอะไรเองอย่างเงี้ยใครจะเริ่มต้นใครจะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ หรือคุณก็ได้หรือคู่ก็ได้นะปรึกษาหารือกันอยากจะทำอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสรวมไปจนถึงอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการทำบ้านใหม่ ได้ด้วยนะคะตรงนั้นการทำบ้านใหม่หรือธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาได้ทั้งนั้น ช่วงนี้ชาวราศีกุม บางเคส นะคะบางเคสก็อาจจะมีโอกาสมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือบางเคสช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การอยากจะไปกราบไหว้มูเตลูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในบางท่านถึงขั้นที่ขนาดอยากจะไปแบบว่าวิปัสสนาก็มีนะเท่าที่เห็นตรงนี้ด้วยนะ คะแล้วก็จะทำอะไรร่วมกันเนี่ย บ่งบอกว่าคู่ส่งเสริมนะคะหรือคู่ของคุณน่ะจะมีโอกาสความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น สำหรับ คนที่มีปัญหาความรักระวังนะคะ คู่ไปอยู่ เขาเรียกอะไรอ่ะ อริด้วยนะคะแล้วก็ไปเล็งวินาศอีก นะคะก็ระวังนิดนึงปัญหาอะไรต่างๆนานามันจะเกิดขึ้นปัญหาการปกปิดกันปัญหาการปิดบังกันปัญหาการไม่เข้าใจกันนะคะปัญหา ทะเลาะวิวาทะต่อกันได้ทั้งนั้นนะคะใครที่มีเป็นปัญหาก็ควรระวังปัญหาไว้บ้าง ก็หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไปรับรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างไหมจากคนอื่นหรือคุณอาจจะรู้สึกว่า เขามีอะไรที่ปกปิดปิดบังกับคุณอะอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยช่วงนี้ถ้าถามถ้าทวงถามถ้าคุยกันบางทีมันก็จะทะเลาะกันนะคะบางทีก็จะทะเลาะกันแต่สมมุติว่าถ้าคุยกันด้วยภาษาเหตุผล ภาษาดอกไม้ภาษาเหตุผลจริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการผิดใจกันเฉยๆอย่างนั้นอ่ะมันก็ผ่านพ้นไปได้ไม่ได้มองว่าไม่ได้ผ่านพ้นนะคะแต่ในที่นี้เขาฟ้องมาว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะคุยกับเขาตรงๆคุณอยากจะรู้สึกว่าคุณอยากจะถามเขาตรงๆให้เขาบอกคุณมาตรงๆว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณกันแน่ นะคะบางท่านก็จะเป็นแบบนี้และบางท่านก็รู้แล้วด้วยว่าเขาไปมีทางเลือกอื่น มีทางเลือกใหม่ ไปเริ่มรับรู้นะคะว่าเขาปกปิดปิดบังส่วนใครก็แล้วแต่ที่คบค้าสมาคมต่อกันคบกันไปคบกันมาคบกันยาวๆรอความชัดเจนก็ไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะไม่เห็นมีอะไรที่คืบหน้าไม่เห็นมีอะไรที่ชัดเจนตรงนี้คุณก็อาจจะรู้สึกว่า มันเป็นเริ่มมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบ เปลี่ยนจากแฟนกลายเป็นความชินชาความเฉยชาความชินชาหรือเปล่าพอความชินชามันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เป็นทางเลือก หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่มีทางเลือกไม่ใช่เขามีทางเลือก นะคะตรงนั้น อ่ะ มาดูฝั่งเขากัน กลุ่ม เขาคนนั้นของคุณแฟนคุณจะเป็นยังไง ปัญหาก็คือปัญหาที่มันปิดบังปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับ อ่ะมาดูกัน เนี่ยการปกปิดการปิดบังหรือเขาต้องมีอะไรปกปิดกับคุณน่ะ นะคะหรือถ้าไม่ใช่มีอะไรปกปิดก็อาจจะหมายถึงว่า เขาไม่อยากจะคุยหรือเปล่า <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ทั้งนี้เขาฟ้องมาแล้วนี่เขาบอกมาแล้วนี่ว่าเขาต้องการเป็นเอกเทศอ่ะเขาต้องการอิสระเขายังไม่พร้อมอ่ะเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบยิ่งใครเป็นแฟนกันเนี่ยเขายังอยากจะรักสนุกอยู่เขายังอยากจะเป็นตัวของตัวเองอยู่เขายังอยากจะคบกันไปแบบนี้ยัง อารมณ์ประมาณว่าก็ยังไม่คิดไปถึงขั้นขนาดต้องรับผิดชอบกันและกันหรือชัดเจนต่อกันเอาเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหมนะคะอารมณ์ประมาณนั้นรวมไปจนถึง เขาอาจจะมีในเรื่องของการปกปิดปิดบังกับคุณที่เขามีคนอื่นส่งเสริมเขาได้ก็ได้นั่นคือทางเลือกใหม่ไปเลยค่ะ นะคะ มองในสองมุมมองได้หรือเขารู้สึกว่าคุณไม่ส่งเสริมเขาเขาต้องการอะไรกับคุณ เขาต้องการ คาดหวังผลประโยชน์อะไรกับคุณหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้อะไรที่แบบว่าต้องการจากคุณน่ะไม่ได้ดั่งใจนะคะอันนั้นก็มีด้วย มีนะเนี่ยมันฟ้องขึ้นมาให้แล้วนะคะอย่างน้อยๆแหละเรื่องราวปกปิดปิดบัง2เรื่องราวของความอึดอัด3เรื่องราวของการอยากจะอิสระนะคะต่างๆนานาอยากจะทำอะไรแบบว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะยังไม่ต้องการมานั่งเป็นเงื่อนไขผูกมัดอันนั้นก็เกิดขึ้นและรวมไปจนถึงทางเลือกใหม่ไปเลยทางเลือกใหม่เขาอาจจะมีคนอื่นคนใหม่ก็ได้ของเขานะคะที่รู้สึกว่าไอ้คนคนนั้นสามารถส่งเสริมได้สามารถสร้างชีวิตสามารถนำพาโอกาสของเขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จได้ และรวมไปจนถึงคุณกับเขา ผิดใจกันด้วยทะเลาะกันด้วย การผิดใจกันการทะเลาะกัน ก็เป็นการ เงียบไปเลยก็มีนะคะเป็นการเงียบไปเลยก็มีค่ะตรงนั้นน่ะหรือมีการท้าทายกันนะ ท้าทายเลิกกันเหรอ ท้าทายเธอจะไปเธอไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นน่ะเหรอ ท้าทายไปจริงนะ ถ้าท้าทายไปจริงค่ะไม่รู้แหละฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ท้าทายมีอีกฝ่ายหนึ่งไปจริงหรือ จะง้อทีหลังเนี่ย มันปากมันหลุดไปแล้วอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะ คะมันเหนื่อย ส่วน คนที่ห่างกันแล้ว ตัวเขาก็เริ่มไปชัดเจนกับคนอื่นแล้วแหละเท่าที่เห็นรวมไปจนถึงถ้าเป็นคุณเป็นผู้กระทำเขาก็รู้สึกได้ว่าเขาจะติดต่อกับคุณก็ติดต่อไม่ได้ก็ได้ นะคะตรงนั้นด้วยนะถ้าเป็นคุณเป็นผู้กระทำส่วนใครที่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วงนี้ ก็อาจจะมีในเรื่องของการพยายามมีข้อตกลงกันหรือเปล่าหรืออะไรที่มันคาราคาซังหรือเปล่าเพื่อจบปัญหา คาราคาซังผลประโยชน์ได้หมดปัญหานิตินัยนิติกรรมได้หมดข้อพิพาทคดีความได้หมดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนะจะมีการพยายามเพื่อที่ตัวเองก็จะได้อิสระนะคะตรงนั้นด้วยต้องบอกออกตัวไว้ว่าสลับตำแหน่งกันนะใครกระทำใครผู้กระทำเนี่ย มาดูค่ะแนวโน้ม15วันค่ะของชาวกุม จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มันมีในเรื่องข้อตกลง เรื่องร้อนร้อนเข้ามาแล้ว ในเรื่องของข้อตกลงหรืออารมณ์ประมาณว่าใครอยู่ร่วมกันน่ะอยู่กันทนอยู่ทนอย่างเงี้ย แล้วคุยกันว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ยแล้วไปรับรู้มีการปกปิดปิดบังมันต้องมีข้อตกลงค่ะ ถ้าข้อตกลงหลายๆคู่ก็น่าจะเป็นข้อตกลงบางอย่างแหละที่มันเป็นผลประโยชน์เท่านั้นเองเพราะมองเห็นตั้งแต่ผลประโยชน์มองเห็นตั้งแต่ตะกี้นี้แล้วว่าเอ๊ะมีในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยแล้วก็บางท่านไฟกันจริงๆคุยไม่มีเหตุผล คนนึงไปเราไปรับรู้เขาเขามีปกปิดปิดบังเราถามเขา เขาไม่ตอบอ่ะเขาก็ไฟกลับมานะคะยืนยันกระต่ายขาเดียวอะไรก็ว่ากันไปรวมไปจนถึงคุณอยู่ในสถานะที่ตัวเองปกปิดปิดบังคุณก็รู้สึกได้นี่นะคะยิ่งคุณแบบว่าต้องเจอเขา อะไรอย่างนั้นอ่ะคุณก็รู้สึกได้นี่ ว่าเขาในใจเขาก็ไม่ได้มีคุณอยู่คนเดียวอ่ะ นะคะตรงนี้ถ้าคุณอยู่ในสถานะที่ปกปิดปิดบังนะแต่ใดๆเสีย บทสรุปตรงนี้เขาฟ้องมาว่าความรักมันเหนื่อยมันจะเป็นไปได้ยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน นะคะ แล้วก็ในบางเคสก็อาจจะเป็นคุณที่คุณจะต้องรอข้อตกลงในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมด้วยในบางคู่ที่อยู่กินกัน นะคะอยู่กินกันแล้วไปรับรู้ว่าเขามีกิ๊กกักกักกิ๊กต่างๆมีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังต่างๆนานาก็ต้องมีข้อตกลงค่ะ มีตัวจริงแล้วก็มีคนที่ปกปิด แล้วก็จะมองว่า ถ้าคุณจะต้องตกลงกับเขาในเรื่องของผลประโยชน์เงินเงินทองทองผลประโยชน์ข้อพิพาทคดีความ เหนื่อยนะ ไม่ได้ตกลงกันง่ายๆ นะคะแต่ก็อาจจะหมายถึงเดี๋ยวขอดูก่อน ตกลงได้ไหม เนี่ยตอนนี้เหนื่อยอะนะคะหรือเขาไม่ยอมอะไรหรือเปล่า เขาไม่ยอม เสียผลประโยชน์อะไรกับคุณหรือเปล่าอันนั้นคือประเด็นค่ะ ส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆทะเลาะกันเฉยๆ บางทีอะลดลาวาศอกกันบ้างบางทีมีเวลาไปเที่ยวกันบ้าง นะคะอะไรบางทีบางอย่างถ้าเขาจะแบบว่าอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจใครที่เป็นแค่แฟนกันแล้วทะเลาะกันเฉยๆนะไม่ได้เรื่องร้ายแรงนะ บางทีเขาอยากจะนึกสนุกนึกอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจ ตรงนั้นน่ะก็ปล่อยบ้างไม่ต้องไปกดดัน ปล่อยบ้างนะคะปล่อยให้เป็นตัวของตัวเองบ้าง หรือคุณก็รู้ก็ได้คุณอาจจะรู้ก็ได้นิสัยใจคอเขาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะตรงนั้นด้วย มาดูซิ ปล่อยได้ปะ ไปต่อได้ปะ <laughs> เขาพยายามจะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย หรืออารมณ์ประมาณว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบว่าคุณกับเขาคบกันมาสักพัก มันเหมือนคนชินชาน่ะ คบกันไปคบกันมามันเป็นความเคยชินมันเริ่มหมดอารมณ์หมดเยื่อใยได้ไหมได้จะให้กลับมาเป็นแบบเดิมมันก็ยากสำหรับเขาเหมือนกัน แล้วก็บางท่านก็ฝืนความรู้สึกด้วย นะคะจะมองแบบนั้น หรือ ใครที่คบกันแบบไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะ ก็ยังมองว่าเขาก็ อาจจะ ให้สถานะคุณได้แค่นี้ไหมอะ ฮะ ถ้าใครคบกันแบบไม่ชัดเจนเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าๆของเขาก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ คนใหม่ก็คือคนที่เขาต้องไปไกลจากคุณอะไรอย่างนั้นอะหรืออาชีพเขาไปเกี่ยวข้องกับอาชีพการเดินทางหรืออาชีพเขาต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คน ต่างๆนานา หรือเขาไกลคุณก็ยังได้นะคะมันก็มีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณอยู่แล้วอะตอนนี้ แล้วก็ จะมองว่า ถ้าการเริ่มถ้าจะกลับมาแล้วมันเป็นปัญหาแบบเดิมอีกมานั่งเหนื่อยกันแบบเดิมอีกสู้ไปดีกว่า เนี่ยบล็อกเงียบไปเงียบเลยเฉยเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงระวังด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงแล้วใครคาราคาซังกันนะใครร่วมสร้างอะไรกันมา ใครร่วมสร้างอะไรกันมายกตัวอย่างบางคนที่คุยที่ คบค้าสมาคมอยู่กินกัน นะคะสร้างอนาคตร่วมกันมา มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีอะไรที่ต้องเคลียร์กันอะเชื่อว่าคุณกับเขาจะต้องมีอะไรต้องตัดสางกันเคลียร์กันเพื่อต่างคนต่างเดินนะเพื่อต่างคนต่างเดินด้วย มาดูบทสรุปค่ะ ชาวกุมภ์ คนโสดรอสักครู่นะชาวโสด อยู่ได้ไม่เป็นไร ถ้าสักวันหนึ่งคุณอาจจะกลับมาคิดได้ก็ได้ไงว่าตัวเองอ่ะโอ้โหหลุดรอดหลุดพ้นตรงเนี้ย ตัวเองสบายใจ happy มีความสุขด้วยไม่ต้องมานั่งเหนื่อยเพื่อใครไม่ต้องมานั่งพยายามเพื่อใครไม่ต้องมานั่งคอยดูแล support ใครเนี่ยความคิดของคุณจะรู้สึกแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าฉันลืมเรื่องราวตรงนี้ได้ฉันก็จะได้สบายใจสักทีหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะตรงนั้นนะ เนี่ยเป็นการปลดล็อก เพราะคุณรู้สึกว่า คุณทำเพื่อเขามาตลอดเวลาเลย ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยชีวิตของคุณก็บางคนชีวิตความเป็นอยู่ดีหน้าที่การงานดีหาเงินเก่ง นะบางคนหาเงินเก่งมีเงิน มีความมั่นคงในงานทำเพื่อเขาแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันคือความเห็นแก่ตัวน่ะ พอความเห็นแก่ตัวมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็บางท่านก็ห่างเหินกันเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ลืมได้ไม่เป็นไรชีวิตของเรามันยังมีอนาคตมีวันข้างหน้าดีไม่ต้องมานั่งทำอะไรเพื่อใครด้วยไม่ต้องมานั่งเหนื่อยเพื่อใคร นะคะส่วนในบางท่าน ก็แค่ว่า รอการปลดล็อกค่ะ รออิสระค่ะ รอเขาปลดล็อกนี่แหละ รอการจัดการรอการเคลียร์ส่วนใครที่รู้สึกว่าเขามีเงื่อนงำปกปิดปิดบังกับคุณ หรือคุณกับเขาอยู่ในสถานะที่ปกปิดปิดบังคุณก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันลิบหลี่มากๆเลยมันมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ นะคะ แล้วก็ในบางคู่เนี่ยคบค้าสมาคมต่อกันน่ะมันไม่ได้แค่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะ มันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ หรือคุณก็รู้สึกได้อะว่าเขาก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณยังไม่พร้อมอะไรกับคุณก็ได้ มันเป็นความไม่พร้อมด้วย มันเป็นความไม่แคร์ด้วยมันเป็นความไม่สนใจด้วยสนใจแต่ความก้าวหน้าของตัวอย่างเงี้ยสนใจแต่ทางเลือกอย่างเงี้ยมันก็ป่วยการ แล้วก็บางท่านจะกลับมารักกัน มันก็ ทุกข์ใจ นะคะรักกันกลับมารักกันมันก็ยังวนลูปเดิมมันก็ไปไหนต่อไม่ได้สักทีนึงมันก็ไม่ก้าวหน้าต่อสักทีนึงก็อารมณ์เหมือนคุณทำใจดีแหละ เรื่องของชาวราศีกุม ทีนี้เรามาดูคนโสด ชาวโสดจะเป็นยังไง ขอให้เจอรัก เจอได้ แต่อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อคารมใคร หรือมันจะเป็นความลุ่มหลงความเสน่หาได้นะคะความลุ่มหลงความเสน่หาน่ะรักเข้ามามีไหมมีนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ คะ บางเคสก็ มีเด็กเข้ามาจีบด้วยหรือไปชอบเด็กเลยค่ะ เป็นเด็กได้นะตรงเนี้ย หรือรักทางเลือกใหม่นี่แหละได้ทั้งนั้นไม่เด็กก็รักทางเลือกใหม่กำลังจะเกิดโอกาสความรัก แต่ทั้งนี้ จะถามว่า มันจะชัดเจนไปถึงไหน ทุกอย่างมันก็เหมือนกับอาจจะมีความเคลือบแคลงอาจจะมีความระวังอาจจะมีความระแวง นะคะก็เชื่อว่าชาวราศีกุมก็ไม่อยากจะเจ็บอะ ส่วนในบางท่านไปนึกถึงเก่าๆนะ เนี่ยเท่าที่เห็น ความคิดคุณอาจจะสับสนก็ได้ความคิดคุณอาจจะโลเลยังไม่แน่ใจกับความรู้สึกก็ได้หรือไม่แน่ใจกับความรู้สึกกับคนที่เข้ามาได้ทั้งนั้น ส่วนใครแน่ใจมั่นใจ มีโอกาสค่ะทางเลือกรัก นะคะทางเลือกรักด้วยคนไกลด้วยบางท่านก็ได้พบคนไกล แต่ก็ต้องเช็คโปรไฟล์ไว้ก่อนไม่ว่าเป็นคนไกลคนใกล้นะคะต้องเช็คโปรไฟล์ว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า เดี๋ยวเรา เผลอใจ ไปคิดเผลอใจไปชอบเผลอใจกำลังจะเริ่มต้นเดี๋ยวไปรับรู้อะไรมาอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แต่บางท่านก็ดีนะบางท่านก็แบบว่าเขาอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ค่ะที่อกหักรักคุดมาอย่างเงี้ย นะคะมีตำหนิมาอย่างเงี้ยผ่านการร้างลามาแล้วอย่างนั้นก็ไม่เห็นเสียหายนะคะอันนั้นไม่เสียหายค่ะอันนั้นก็มีโอกาสที่ดี มันก็เป็นความรักที่เอื้ออาทรต่อกันอะความรักที่แบบว่าคนหนึ่งอกหักอีกหนึ่งคนก็ผิดหวังมาโคจรเจอกันและก็ในบางท่านจะเจอคนเก่าๆถ้าไม่เก่าก็ได้พบเด็ก บางเคสมีได้พบเจอคนเก่าๆหรือเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะเพื่อนเก่าๆอารมณ์ประมาณนั้นอะเพื่อนสมัยเด็กก็ได้ ไม่ก็รักทางไกลไปเลย การพยายามจีบ การพยายามคุยการพอจีบแล้วก็หมายถึงการพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะถ้าจีบแล้ว หรือถ้าใครแบบยังไม่มีก็จะมีโอกาสได้มีเช่นกันค่ะ แต่ชาวราศีกุมในหลายๆท่านก็แต่งกับงานนะเนี่ย แล้วก็บางท่านเผลอๆมีโอกาสได้พบรักจากสายงานใหม่ นะคะพบรักจากสายงานใหม่ๆได้นะการที่คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนั้นอ่ะหรือคุณจะเดินทางไกลอ่ะ คุณจะเดินทางไกลไปทำงานที่ไกลๆหรือเปล่าเนี่ย ก็มีโอกาสทั้งนั้นเลยรักมา คุณ คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าได้ เนี่ยคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าได้ค่ะ เด็กได้ไหมได้ ไม่ว่าเด็กแก่อะไรได้หมดทั้งนั้นนะคะมีรักเข้ามา ผู้ชายคุณก็อาจจะมีเด็กเข้ามาชอบคุณก็ได้นะ ผู้ชาย หรือบางท่านแบบว่าถ้าไม่ได้มีเด็กมาชอบคุณก็อาจจะได้ แม่ม่ายคนมีตำหนิอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ได้ด้วยค่ะนะคะของชาวราศีกุมโอเคนะคะ ไพ่สลับหมดละ ทีนี้เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ มาดูบทสรุปกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่กระจุยกระจาย บทสรุป คนโสดมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆและบางท่านมี2ตัวเลือกทั้งใหม่และเก่าเข้ามาด้วย หรือบางท่านอาจจะไม่ใช่ใหม่เก่าแต่เข้ามาให้เลือกในช่วงจังหวะนี้ นะคะของชาวราศีกุมมีโอกาสพบรักนะ แต่ จะชัดเจนเลยไหม มันก็ยังต้องใช้ความพยายามอ่ะ ไม่ถ้าคุณไปจีบเขาคุณก็ต้องพยายามค่ะ ถ้าเขาจีบคุณเขาก็ต้องพยายามแหละ นะคะก็ต้องพยายามเช่นกัน และใครจะเดินทางไกลมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยชาวราศีกุม หรือได้รักไกลหรืออาจจะไม่ใช่แบบว่าเดินทางไกลแต่เป็นรักในลักษณะที่ว่าได้งานทางเลือกใหม่ๆความรักก็อาจจะใช้ความพยายามนะถ้าเจอแล้วอ่ะเหนื่อยนะ เหนื่อยจีบเขาต้องเหนื่อยจีบเราเราต้องเหนื่อยจีบเขาอะไรอย่างนั้นมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วล่ะ นะคะแต่คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักที่ดีอ่ะ บางท่านได้พบรักที่ดีเพราะดาวคู่ได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งหน้าที่การงานเขาอาจจะมั่นคงด้วยเช่นกันนะคะด้วยเช่นกันรักเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าที่การงานความสำเร็จในชีวิตของตัวเองมั่นคงเนี่ยพบรักมาของชาวกุม นะคะ15วันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ก็ไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันนะคะช่วงนี้ดาวเคลื่อนเดินย้ายนะคะตั้ง5ดวงนะคะตั้ง5ดวงเนี่ย แล้วก็ดาวคู่คุณอีกดาวความรักดาวศุกร์อีกนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักก็ ระวังความทุกข์ใจ แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจด้วยนั่นคืออันนั้น ยกเว้นไว้สำหรับคนที่อยู่กินกันอะไรอย่างนั้นนั่นต้องตัดสินใจเพราะบางท่านมีในเรื่องข้อพิพาทนะข้อพิพาทเรื่องของนิตินัยนิติกรรมเข้ามาเกี่ยว ก็น่าจะประมาณนี้นะคะก็ไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ